บันนี้วันที่3มกราคม2568เป็นวันที่1ที่ข้าพเจ้านางสาวชชดาอารูวัฒนกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบริสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเธิ สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชาสะสุนันตุสักขะโมคตังสักเขคกามจารเปเเริสิคา,ารัตเตจันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเถจะคามีตรุวนาคาหเนเเคหาวทุมีเขคเตภูมมาจายันตุเทวชราฐาราวิสมย,ยาักขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวาจันังสาธโวมีสุนันโต ธรรมโสนักาโรอายมพันตาธรรมโสนักาโรอายมพันตาธรรมโสนักาโรอายมพันตาอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธปะกวาพุทธังปะกวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธโมธรรมังนัมัสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสังขังนัมามินัโมตัสสะภควโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภควโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภควโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรนังฆชามิธรรมังสรนังฆชามิสังขังสรนังฆชามิสุติยังปิพุทธังสรนังฆชามิ ทุติยมปิธรรมมังสารนังัจชามิทุติยมปิสังคังสารนังัจชามิตติยมปิพุทธังสารนังัจชามิตติยมปิธรรมมังสารนังัจชามิตติยมปิสังคังสารนังัจชามินัตถิเมสารนังอัญญพุท,ทธเมสา,ารนังวรังเอเต Na Me ะนะสัจจะวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสา,ารนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสธิเมโหตุสัพพทา นัติเมสลันังอันยังสังโฆเมสลันังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสธิเมโหตุสัพพะทาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุตโรปุริสธรรมะสาราทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสโกโอปะนายโกปะจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสปุขคลาเอสสะภควาโตสาวกสังโฆอารมณโยปารมณโยทักขินโยอัญเชริกรานิโยอนุตรังปุณญาเขตังโรกัสสังตี มะยมพันเตวิส <oui> ุงว <avoir> ิสุงราคณาทายาติสละเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุตยมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายติสละเนะสหปัญจศีรานิยาจามะตัตยมปิมะยงพันเตวสุงวิสุงาคณาทายติสละเนะสหปัญจศี ปัญจศีรานิยาจามะปานติปตาเวรมณีสิกขาปะทงสมาธิยามิอธทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทงสมาธิยามิกาเมสุมิฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทงสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทงสมาธิยามิสุราเมีรยมชัปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทงสมาธิยามิ สีเรณะสุปติงเงินติสีเรณะโพคัสสัมปทาสีเรณะนิพุติงเงินติตัสมาสีรังวิโสทายยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิเฆสัพเพวะภูตาสมุสมุม,มาณาภวันตุอโทปิสักกจจะ สุนตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสายเมทะสัพเพเมตังกะโรธามานุสิยาปชัยยะทิวาจะรัตโตจะหะรันเตเยภะริงตัสมาหิเนระทะอัปปมาตายังกินจิวตังอิทะวาหุรังวาสักเเคสุวายังระตะนังปะนีตัง นะโ no, นสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทละตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคาังอะมะตังปณีตังยะทะชะัชคาสักกยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสะมัติกินจิอิทัมปิ ธรรมีรัตน,นังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุยมพุทธ,ธเซโถปร,ริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญยามาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมีรัตน,นังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคลาอัฏฐะ ตังปัสสทถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหิบพ,พารานิอิทัมปิสังเคละตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสุปะ ยุตตามนาสาทันเหนนิกามิโนโคตามะสาสะนำหิเตปติป,ตต,ปตตาอะมะตังวิไคหารัฐามุทานิพุติงพุนชะม,มานาอิธรมปิสังเครตนาปณีตัง,ตงเอเตนะสจเจนะสุวติโฮตุยะถินทะขิโรปะทะวิงสิตโติสิยาจตุภิวาเตภิ อสัมปะกัมปิโยตะถูปะมังสัปปุริสังวะทามิโยอาริยะสัจจานิอัตเวจจะปะสติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภุสัปะมัตตานะเตพะวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครตนานังปะมีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสหาวัสสะทัสศนะสัมปะทายะตะยสุธรรมชะหิตาพะวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจิตันจะสีรัพะตังวาปิยะทัตธิกินจิจะตูหะปาเยหิจะวิปปะมุตโตชะจาพิธานานิอะพภโภกาตงอิทัมปิสังเคระตังปะนีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุกินจาปิโสกัมมังกะโรติ ปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอะพภโพโสตัสะปะติชะทายะอพัพพัตตาทิทะปะทัสสะวุตตาอิธรรมปิสังเคระตังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุวะนบปะคุมเพยถาพุตสิคัตเต อขอโทษค่ะภุสิตัดเคคิมหาณมาเสปะทะมมัสมิงคิมเหตะถูประมังธรรมวรางอาเทสยินิพพานะคามิงประมังหิตายะอิธรรมปิพุทธเทรัตนางปวะนีตังเอเตนะส,สัจเจนะสวทิโหตุวะโรวะรัญยวะระโทว,วะวะราหะโร อนุตตรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปิพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทิโหตุขีนังปูรานังณวังทัตถทิสัมภวังวิรัตะตจิตตายะติเกผะวิวัตสมิงเตขีนะพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายธายัม ปทีโปอิธัมปิสังเครัะตะนงังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานีทะภูตาณิสมะสมาคตานิคุมมานิวายานิวะอันตะริเคตถาขตังเทวมนุสสะปูชิตังพุทธังนะมัสสามะสุวัติโหตุยานีทะภูตาณิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะริเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังธรรมมังนมัสสามะนัมัสสามะสุวัติโหตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตะิเขตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตังสังคงังนมัสสามะสุวัติโหตุ สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปะวัชิตโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภะวะสัพพีติโยวิวัชชนตุสัพพะโรโควินัสสันสตุมาเตภะวะวันตรารโยสุขีทีคายุโกภะวะอภิวาทนศีริสะ นิจังวุธาปัจยโยโยะโนจัตตาโรธรรมมาวัธนติอายุวโนสุขังพระรัง